สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองนะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องอะไร ต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าโจทย์ปัญหาจะต้องประกอบไปด้วยกี่ส่วนและอะไรบ้าง กี่ส่วนนะ2ส่วนนั่นเองนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง2ส่วนนี้ เรามาดูกันนะคะ ส่วนแรกคือสิ่งที่โจทย์ถามหรือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนั่นเองนะคะ และส่วนที่2คืออะไร ส่วนที่2คือสิ่งที่โจทย์บอกมานั่นเองนะคะ โจทย์บอกมาว่าอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะโจทย์ปัญหาก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนดังนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์พร้อมๆกันเลยนะคะสถานการณ์แรกเป็นรูปอะไรเอ่ย แม่นั่นเองนะคะ แม่ทำเค้กส้ม 24 ชิ้นนะคะ ให้เพื่อนบ้าน 20 ชิ้นนะคะ แม่เหลือเค้กส้มกี่ชิ้นนั่นเองนะคะเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โจทย์ถามว่าแม่เหลือเค้กส้มกี่ชิ้นนั่นเองนะคะ หลังจากที่ให้เพื่อนบ้านไป 20 ชิ้นนะคะ เขาก็เลยต้องการทราบว่าแม่เนี่ยเหลือเค้กส้มกี่ชิ้นนั่นเองนะคะ และ สิ่งที่โจทย์บอกอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไงคะ ตรงเส้นสีเขียวๆนี้นั่นเองนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคือแม่ทำเค้กส้ม 24 ชิ้น ให้เพื่อนบ้าน 20 ชิ้นนั่นเองนะคะ ตรงส่วนนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมานั่นเองนะคะคุณครูมีรูปของเค้กส้มมาให้นะคะ มีเค้กส้มทั้งหมด 24 ชิ้นนะคะ ให้เพื่อนบ้านไป 20 ชิ้นนะคะ วงออกไปเลยค่ะ 20 ชิ้น ตรงส่วนที่อยู่นอกวงนั่นเองนะคะ คือเค้กส้มที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะหรือเราอาจคิดได้อย่างไร ให้เราเอาจำนวนของเค้กส้มที่แม่ทำนั่นก็คือ 24 ชิ้นนะคะ ลบกับส่วนที่ให้เพื่อนบ้านไป 20 ชิ้นนั่นเอง 24 ลบ 20 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ นั่นก็คือคำตอบ ของเค้กส้มที่แม่เหลืออยู่นั่นเองนะคะ24 ลบ 20 เหลือ เหลือ 4 ชิ้นนั่นเองนะคะ หรือนับจากภาพได้เลยเห็นไหมคะ ตรงนอกกรอบสีแดงๆนั้นเหลือเค้กส้มทั้งหมด 1 2 3 4 เหลือเค้กส้มทั้งหมด 4 ชิ้นนั่นเองนะคะต่อมานะคะ เป็นสถานการณ์ใหม่กันแล้วนะคะ แม่ทำเค้กส้มกับเค้กกล้วยหอมได้ 48 ชิ้นนะคะ เป็นเค้กส้ม 24 ชิ้น เป็นเค้กกล้วยหอมกี่ชิ้นนั่นเองนะคะ ตรงส่วนนี้นั่นเองนะคะ ที่เขาถามว่าเป็นเค้กกล้วยหอมกี่ชิ้น เป็นส่วนที่โจทย์ถามนะคะ และตรงบริเวณนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมานั่นเองนะคะ โจทย์บอกว่าอย่างไร โจทย์บอกว่าแม่ทำเค้กส้มกับเค้กกล้วยหอมได้ 48 ชิ้น เป็นเค้กส้ม 24 ชิ้นนั่นเองนะคะ ตรงเส้นสีเขียวนี้นะคะ ก็คือส่วนที่โจทย์บอกมานั่นเองค่ะ คุณครูแทนด้วยแถบจำนวนนะคะ แถบจำนวนสีเหลืองนะคะ แทนด้วยเค้กส้มนั่นเองนะคะ แถบสีชมพูนี้นะคะ แทนด้วยเค้กกล้วยหอมนั่นเองนะคะ เราต้องการทราบว่าอะไร เราต้องการทราบว่าเป็นเค้กกล้วยหอมกี่ชิ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์บอกมาบอกว่าอะไร บอกว่าเป็นเค้กส้ม 24 ชิ้น เราตัดส่วนที่เป็นเค้กส้ม 24 ชิ้นออกไปก่อนนะคะ ใน 1 แถวจะมีทั้งหมด 10 ช่องนะคะ แทนด้วย 10 ชิ้นนั่นเอง ตัดไปเลยค่ะ 24 ชิ้น 10 20 21 22 23 24 นะคะ เราตัดไป 24 ช่องหรือ 24 ชิ้นนั่นเองนะคะเราก็จะทราบได้ว่าเหลือเป็นเค้กกล้วยหอมอีกกี่ชิ้นโดยนับจาก อะไรเอ่ย แถบที่เป็นสีชมพูทั้งหมดนี้เลยนะคะหรือหากไม่มีรูปภาพประกอบเราอาจใช้วิธีการลบกันก็ได้นะคะจากโจทย์ในข้อนี้นะคะ เป็นโจทย์ในเรื่องของสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะ ให้เราทำอย่างไร ให้เราเอาตรงส่วนที่เขาบอกเห็นไหมคะ เค้กส้มกับเค้กกล้วยหอม 48 ชิ้นนะคะ เค้กส้มและเค้กกล้วยหอมรวมกันได้ 48 ชิ้น เอา 48 มาเป็นตัวตั้ง ลบด้วยส่วนที่เขาบอกว่าเป็นเค้กส้ม 24 ชิ้นนะคะ48 ลบ 24 ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ48 ลบ 24 เหลือเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนักเรียนอาจใช้วิธีการตั้งลบก็ได้นะคะ ดังเช่นที่คุณครูเคยสอนไป ตั้งลบอย่างไร ตั้งลบเลขให้ตรงหลักกันนั่นเองนะคะ เอา 48 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 24 นะคะ แล้วจึงค่อยทำการลบนั่นเองนะคะ 48 ลบ 24 เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 24 ชิ้นนั่นเอง ไปดูกันในข้อต่อมานะคะ แม่ทำซาลาเปาให้แก้วตา 10 ลูก ทำซาลาเปาให้ใบบัว 15 ลูกนะคะ แม่ทำซาลาเปาให้แก้วตาน้อยกว่าใบบัวกี่ลูกนั่นเองนะคะตรงไหนเอ่ยคือสิ่งที่โจทย์ถามหรือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ ตรงบริเวณนี้นี่เองนะคะ คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ ต้องการทราบว่าอะไร ต้องการทราบว่าแม่ทำซาลาเปา ให้แก้วตาน้อยกว่าใบบัวกี่ลูกนั่นเองนะคะตรงบริเวณนี้คือ ส่วนที่โจทย์ต้องการทราบหรือส่วนที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะต่อมานะคะ ส่วนที่โจทย์บอกมาคือตรงนี้นั่นเองนะคะ โจทย์บอกมาว่าอย่างไรบ้าง โจทย์บอกมาว่าแม่ทำซาลาเปาให้แก้วตา 10 ลูก ทำซาลาเปาให้ใบบัว 15 ลูกนะคะตรงบริเวณนี้นี่เองคือสิ่งที่โจทย์บอกมานั่นเองนะคะ ดูนะคะในแถบจำนวนของแก้วตากันก่อนนะคะ แม่ทำซาลาเปาให้แก้วตา 10 ลูกนะคะ ก็จะมีจำนวนตั้งแต่ 1 ถึง 10 นั่นเองนะคะ แทนจำนวนของซาลาเปา 10 ลูกนั่นเองนะคะ และก็ทำซาลาเปาให้ใครอีกคนนึง ให้ใบบัวนั่นเองนะคะ ให้ใบบัวกี่ลูก 15 ลูกนั่นเองนะคะและสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนั่นก็คือแม่ทำซาลาเปาให้แก้วตาน้อยกว่าใบบัวกี่ลูกนั่นเองนะคะ ตรงบริเวณนี้คือส่วนที่ต่างกันนั่นเองนะคะ เราก็ทำการเปรียบเทียบจำนวนได้เลย หรือเราอาจใช้วิธีการตั้งลบก็ได้ โดยเอาอะไรเอ่ยจำนวนซาลาเปาของใบบัวเป็นตัวตั้งนั่นก็คือเท่าไหร่คะ 15 นะคะลบด้วยเท่าไหร่เอ่ย ลบด้วย 10 นั่นเองนะคะ ที่เป็นจำนวนซาลาเปาของแก้วตานั่นเองนะคะ 15 ลบ 10 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 5 นั่นเองนะคะ ดังนั้นแม่ทำซาลาเปาให้แก้วตาน้อยกว่าใบบัว 5 ลูกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในข้อต่อมานะคะ แม่จะทำซาลาเปาให้ครูเฟิร์นนะคะ 25 ลูก แม่ทำไปแล้ว 17 ลูก แม่ต้องทำซาลาเปาอีกกี่ลูกนะคะ จึงจะครบ 25 นั่นเองนะคะ ดูนะคะ ตรงบริเวณนี้นั่นเองคือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคืออะไร ต้องการทราบว่าแม่เนี่ยต้องทำซาลาเปาอีกกี่ลูกนะคะ จึงจะครบ 25 ลูกนั่นเองนะคะและตรงบริเวณนี้นั่นเองนะคะ คือสิ่งที่โจทย์บอกมา โจทย์บอกมาว่าแม่จะทำซาลาเปาให้ครูเฟิร์น 25 ลูกนั่นเองนะคะ จะทำนะคะ ให้ครูเฟิร์น 25 ลูก แต่แม่ทำไปแล้ว 17 ลูกนั่นเองนะคะตรงบริเวณนี้นั่นเองคือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ ดูนะคะแถบจำนวนนี้นะคะตั้งแต่ 1 ถึง 25 แทนจำนวนของซาลาเปาที่แม่จะทำให้ครูเฟิร์นนั่นเองนะคะและแถบด้านล่างนี้นะคะเป็นส่วนที่ทำแล้วทำไปแล้วกี่ลูกเอ่ย17 ลูกนั่นเองนะคะทำไปแล้ว 17 ลูกเห็นไหมคะ แม่จะต้องทำซาลาเปาอีกกี่ลูกจึงจะครบ 25 ลูกนะคะดูนะคะเราจะหาได้อย่างไรให้เราเอา 25 นะคะคือสิ่งที่แม่จะทำซาลาเปาให้คุณครู 25 ลูกนั่นเองเอา 25 มาเป็นตัวตั้งนะคะลบกับส่วนที่แม่ทำไปแล้วนั่นก็คือเท่าไหร่เอ่ย 17 ลูกนั่นเองนะคะ 25 ลบ 17 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ลองนับจาก 17 ไปหา 25 ดูสิคะว่าได้กี่ครั้ง17 ไว้ในใจนับต่อไปจนถึง 25 สิคะ 17 แล้วก็ 18 19 20 21 22 23 24 25 ได้ทั้งหมด 8 ครั้งนั่นเองนะคะดังนั้น 25 ลบ 17 ได้เท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ ดังนั้นแม่ต้องทำซาลาเปาเพิ่มอีก 8 ลูกนั่นเองนะคะจึงจะครบ 25 ลูกนั่นเองค่ะ สำหรับการเรียนการสอนในเรื่องของสถานการณ์การลบในวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อในเรื่องของสถานการณ์การลบในชั่วโมงที่ 2 กันต่อนะคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่ม 2 ขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดมาในหน้าที่ 141 นั่นเองนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดในเรื่องของสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะให้นักเรียนดูในข้อหนึ่งใหญ่นี้นะคะ เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูในสถานการณ์แรกและฝึกทำโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขุนมีตัวต่อทั้งหมด 48 ชิ้นนะคะ เป็นตัวต่อสีแดง 12 ชิ้นนะคะ เขาถามว่าเป็นตัวต่อสีอื่นกี่ชิ้นนั่นเองนะคะเขาให้เราหาคำตอบนะคะทำอย่างไรเอ่ย เป็นเรื่องของสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะให้เราดูที่จำนวนนะคะจำนวนไหนเอ่ยมากกว่ากัน 48 หรือ 12 48 ใช่ไหมคะ ให้เราเอาเลข 48 มาเป็นตัวตั้งนะคะ ลบกับ 12 นั่นเองนะคะ 48 ก็คือจำนวนตัวต่อทั้งหมดนั่นเองนะคะ ลบด้วยตัวต่อที่เป็นสีแดง 12 ชิ้นนะคะ เราก็จะทราบได้ว่าเป็นตัวต่อสีอื่นอีกกี่ชิ้นนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ทำการตั้งลบเลยนะคะนำ 48 นะคะ ลบกับ 12 ได้คำตอบเท่าไหร่ นักเรียนเติมตัวเลขลงไปในช่องนี้เลยนะคะเรามาดูในสถานการณ์ที่ 2 กันนะคะ พี่มีตัวต่อสีเขียว 9 ชิ้นนะคะ มีตัวต่อสีเหลือง 14 ชิ้นนะคะ เขาถามว่าตัวต่อสีเขียวน้อยกว่าตัวต่อสีเหลืองกี่ชิ้นนั่นเองนะคะ เห็นคำว่าน้อยกว่าใช่ไหมคะจากสถานการณ์นี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของสถานการณ์การลบเช่นเดียวกันเรามาดูในแถบสีเขียวนี้นะคะ แถบสีเขียวนี้นะคะ แทนตัวต่อที่เป็นสีเขียวนะคะ และด้านล่างนี้เป็นแถบสีเหลืองนะคะ แทนตัวต่อที่เป็นสีเหลืองเห็นไหมคะ สีเขียวมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย 9 ชิ้นนั่นเองก็มีทั้งหมด 9 ช่องนะคะ ตัวต่อสีเหลืองมีทั้งหมด 14 ชิ้นก็มีทั้งหมด 14 ช่องนั่นเองนะคะให้เราทำอย่างไรนะคะ เราจึงจะทราบว่าส่วนต่าง ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะส่วนต่างตรงนี้มีจำนวนเท่าไหร่ให้เราเอา เลขมากเป็นตัวตั้งนะคะ 9 กับ 14 เลขอะไรมากกว่ากัน เลข 14 นั่นเองนะคะ เอา 14 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 9 นั่นเองนะคะ14 ลบ 9 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนมาเติมตัวเลขลงไปในช่องว่างนี้เลยนะคะดูกันในข้อต่อมานะคะสถานการณ์ที่ 3 นะคะ เขาบอกว่าแก้วตาใช้ตัวต่อ 26 ชิ้นนะคะ ต้นกล้าใช้ตัวต่อ 44 ชิ้นนะคะ เขาต้องการทราบว่าแก้วตาใช้ตัวต่อน้อยกว่าต้นกล้ากี่ชิ้นนั่นเองนะคะทำอย่างไร ให้เราเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ระหว่าง 44 กับ 26 เลขอะไรมากกว่ากัน เลข 44 ใช่ไหมคะ ให้เราเอา จำนวน ตัวต่อของต้นกล้านะคะ ก็คือ 44 มาเป็นตัวตั้งนั่นเองนะคะ44 ลบกับเท่าไหร่เอ่ย 26 ที่เป็นตัวต่อที่แก้วตาใช้นั่นเองนะคะ44 ลบ 26 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ เติมตัวเลขลงไปในช่องว่างนี้เลยนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เองค่ะ ลงมือทำกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ